มาครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ วันนี้ปล่อยเด็กๆมาวิ่งร่วมครับกับเจ้า SANY SY215C ครับ Super ACE นะตัวนี้รุ่น 10 เลย มาดูกันว่าเขาจะจัดหนักให้เรากี่ตักนะ เรากระบะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ กระบะของเขาแค่50 เซนเอง มาแล้วครับ นี่ ดูเขาจะจัดหนักเท่าไหร่ครับ1โฟแล้ว2ครับ2แล้ว นี่ครับรถมาวิ่งร่วม มาประมาณ6 คันครับ คนรู้จักกัน3ครับ นี่ ดูครับเขากระบะเล็กมากเลยกระบะ50 เซนเนี่ย ดูของเราครับ เมืองเกื้องเลย แหม4 ตักครับ4 ตักแล้ว ลอกนาบางๆครับ4 ตักนิดๆครับสวยงาม ฮิโน่ว่าไม่หนักนะกับคันนี้ถือว่าใส่ไม่หนัก ใส่เท่าพวกผมวิ่งในบ้านเลยดู ใส่เท่าพวกผมวิ่งในบ้านเลยนะนี่ เมื่อเช้าครับยังที่ดินเปียกๆครับติดพาติดหนักมาก ดูคันเล็กๆจะใส่กี่ตักครับ ของเราใส่4 ตักครึ่งนะ ไปเรียนฟังคุณดีกว่า นี่ไงล่ะ SANY คนขับไม่เร่งเครื่องครับ มันครับมันงานนี้คนขับบอกวิ่งมันมาก ดูครับฝีมือลอกงานของ SANY 4 ตักแล้ว อันนี้ออกมาใหม่ครับเพิ่งออกมาปีนี้แหละ ของลุงคนที่แบ่งงานกันทำนี่แหละครับ นี่4 ตักครึ่งเหมือนกันครับ ดูของเขานะจะเหมาแค่ไหนดูครับ ดูครับ ยันจงอางเนี่ย รถเรากระบะใหญ่ครับไม่ได้กิน คันใหญ่อยู่นะครับนี่ เสียงหวานมากเลย SANY สองครับ เหลือ ฟูโซ่กับลักกี้ครับยังไม่เห็น ชมการตักดินของเจ้า SANY นะ อันนี้รถทีมงานเขานะครับ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนอีก2คันมานะครับผม มาแล้วครับอีกคันหนึ่ง นี่ จะส่งโดยทีมงานต๋อมแต้มครับ <laughs> คันนี้แรงสุดในทีมงานนะ <laughs> ตัว195นี่ ไม่ใช่รถแรงนะครับ คนขับแรงเลย คันนี้นี่ <laughs> โอ้ย รถเราเล็กไปเลย เจอ SANY เข้าไป 215 นี่ฟูโซ่มาแล้ว ดูฟูโซ่นู่นฟูโซ่ น่าจะ225แรงครับ 6M60 หรือเปล่า225นี่มาดูเจ้า มาสัมภาษณ์คนขับหน่อย สวัสดีครับ เป็นไงครับ คันลื่นหรือเปล่า
ลื่นคือเก่าครับ
มวนมาบังเท่
ม่วนอยู่
<laughs> เดี๋ยว
หาหม้องเฮ็ดได้แล้วบ่ครับ
เสียอยู่นะว่าเสียให้สร้างลงนี่ละตั้งให้
โอ้
กับเบิ้งก่อนละวะ หาสร้างอยู่ ว่านี่ก็ตั้งเอง ครับ โอ้ย นี่ SANY สวยงามอยู่นะผมว่า ผมชอบอยู่ครับ SANY ราคาถูกดี แต่ว่า ใจอยากเล่นแคปครับ ไม่รู้จะมีตังค์เล่นไหม นี่ครับ4โป๊ครึ่งครับ ชิวๆครับสำหรับพวกเรา ไป ดู ตอนเนี้ย <laughs> เหมือนพวกผมวิ่งในบ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวรอคันฟูโซ่ก่อน นะครับ ตามด้วยฟูโซ่ครับ หัวไฟเตอร์นะ ฟูโต้ไฟเตอร์ครับตัวนี้ ไม่ใช่หัวปลาดุก โอ้หัวสปริงด้วย เดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จไปถ่าย ที่เทมันดีกว่าครับเขาว่าที่เทมันมากนะ อู้นิ่มจัด ฟูโซนิ่มจัดครับ วอซับเจริญฮะ มา2คันครับ ลุงคนนี้มีอยู่ กี่อันนี้วะ มีอยู่2ชุดครับชุดหนึ่งอีก200เป็นโกเบมักทูครับ มักทู200วิ่งอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็ชุดหนึ่ง โทรศัพท์ร้อนจัดเลยนี่ล็อกกี้195มาแล้ว นู่นล็อกกี้195ครับ3แล้วครับ3แล้ว3โปครับ3 4โปครึ่งวิ่งครับไป ล็อกกี้มาครับ กระบะเล็กน่ารักมากเลยแต่หัวแคบนะไปสู้ดิน ทรายกระเด้าไม่ไหวเลย นี่โกแฟร์ นี่เสียงตัดลมด้วย เอายาวๆมันๆไปเลยครับวนรอบเจ้าฮีโน่มาแล้วครับ เจ้าฮีโน่กลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปรอที่เทดีกว่า2ตักแล้ว2ตักแล้วครับ3ครับ น่าจะ3แล้วล่ะผมลืมนับนะ ใส่เท่ากันครับ4ตักครึ่งนะ แต่เทียบกระบะแล้วรถของทีมงานตอมแตมนี่กระบะใหญ่กว่าครับ กระบะประมาณ3คิวครึ่งนี่แหละเฮ้ยประมาณ4คิว5คิว ไปครับเต็ม นี่พี่ล็อก195ครับ ไปครับต่อไปไปดูที่เทครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานตอมแตมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ